ครับผมตอนนี้ ภารกิจของผมในการ จัดสวนที่บ้านพี่บุ๋มนะฮะก็ได้หนึ่งวัน สี่โมงปลายละ ตอนแรกก็ว่าจะทำตอนนี้ให้มัน เสร็จก่อนแต่ตอนแรกคิดว่าคงจะต้องเป็นอาทิตย์หน้าต้องมาทำเพิ่มแล้วเพราะว่า วันนี้ผมรู้สึกว่าจะค่อนข้าง เสียเวลากับการ ขนแผ่นซีเมนต์ครับมันหนักมากแล้วก็ขนคนเดียวตัวเองมันเลยใช้เวลาเมินไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับผลงานของผมวันนี้ เอ่อที่ผมกำลังเนี่ยตะกี้นี่ก็เป็นการขนหินครับ เอ่อจะเป็นหิน หินกรวดนะฮะ จะเอามาถมไว้บริเวณที่เป็นสวนหย่อมด้านหน้าตัดนี้นะ ซึ่ง ในการถมหินผมก็จะปู พยางดำลงไปก่อนนะฮะ ส่วนบริเวณใต้ต้นไม้นี่ผมจะเว้นไว้พื้นที่ไว้จะไม่มีการปูพยางนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาฝนตกมานี่น้ำมันจะได้ซึมลงดินคือกับต้นไม้ตัว ส่วนพยางดำนี่กันมาให้หญ้าขึ้นครับแล้วก็ หินนี่ผมจะปูสองจั้นนะฮะ จั้นแรกนี่ผมจะปูแบบดิบๆเลยคือจะ อาศัยดินตียังไม่ได้ล่างดินออกเตียมีทั้งดินทั้งทรายปนกันมานะฮะ ผมก็อาจจะเอาลงไปแบบหยาบๆเลยนะเพราะว่าผมต้องการให้ มันมีดินกับทรายปนอยู่ตัวนะเวลามัน มีน้ำขังอยู่นะฮะมันจะช่วยลดความร้อนของหินเวลา แดดส่องนะฮะถ้ามันมีดินจุ่มน้ำกับทรายจุ่มน้ำอยู่ หินมันก็จะห้อนน้อยลงนะฮะ เดี๋ยวจั้นบนนะฮะผมจะปูสองจั้นส่วนจั้นบนจะเป็นหินที่ล่างสะอาดนะครับ ล่างสะอาดแล้วก็เอาปรับ แต่งด้านบนเหมือนกันนะฮะ อันนี้เท่ากับว่ามันจะมีสามสามจั้นครับ จั้นแรกจะเป็น ผ้าพลาสติกผ้ายางสีดำจั้นสองจะเป็นหิน ที่มีดินกับทรายเคลือบอยู่ จั้นที่สามก็จะเป็น หินที่ล่างสะอาดครับ ส่วนหญ้าด้านล่างนะผมใช้วิธีการแซะหญ้าเอานะครับคือผมจะ ค่อยๆแซะก่อใหญ่ๆออกนะส่วนก่อน้อยๆผมมาแซะครับเพราะว่าเดี๋ยวผ้ายาง ทับลงไปมันก็คงจะตายแล้วฮะ ส่วน พื้นที่ที่เหลือนี่เดี๋ยวคงจะต้องมาทำต่อวันอาทิตย์หน้าครับ หรือถ้าเกิดปิดคลิปนี้แล้วถ้าผมมีกำลังเหลือพอผมก็จะพยายามจะกลบรอบแรกรอบแรกให้เต็มก่อนนะฮะต้องดูก่อนนะฮะนี่ ถ้าทำเสร็จรอบแรกได้วันนี้ก็จะดีมากครับติดหน้าก็จะได้มาตกแต่งเลย ส่วนต่อไม้ผมก็จัดเลี้ยงไว้ด้านหลังเอาไว้สำหรับ ตกแต่งเพิ่มได้นะฮะ แล้วก็จะมีขอนไม้เตรียมไว้เนี่ยฮะเพื่อที่จะเอาวางกระถาง เนี่ยส่วนกระถางดอกไม้พวกนี้ก็คงจะมีการตกแต่งกิ่งเพิ่มก่อนที่จะไปจัดวางตัวนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น ผลงานหนึ่งวันนะฮะ แล้วก็ส่วน ตรงร่องนี่ผมลงหินให้เรียบร้อยแล้วนะก็มีการล่างหินแล้วหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวรอบที่สองเขาจะใช้สายยางฉีดลงไปเหมือนกันนะเพื่อที่ไล่อันเศษตะกอนอย่างที่มันตกลงไปตั้งหลุมเพราะว่าหินตรงนี้ผมล่างแล้วหนึ่งรอบนะฮะ อ่า จะมีการปูลงร่องเรียบร้อย แล้วตรงนี้ผมเสียเวลากึ่งวันในการจัดเลี้ยงครับตามแผนผังที่ พี่บุ๋มออกแบบไว้ให้นะฮะเป็นต้องการ เลี้ยงไว้แบบนี้นะผมก็พยายามจัดเลี้ยงให้ ได้ใกล้เคียงที่สุดครับอาจจะมีประยุกต์นิดหน่อยมุมหักเห ในเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่าง แผ่น นะตอนเลี้ยวโค้งนะ อันนี้ก็เป็นประตูซุ้ม โอเคครับอ่าอันนี้ก็เป็นการจัดเลี้ยง เจ็ดแผ่นแรกในแนวตรงแล้วก็ตีเหลือให้ปรับโค้งเข้าหาบ้านนะฮะ อ่าอันนี้ก็ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน ในการทำงาน ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เท่านะครับก็ถือว่า ใช้เวลาหนึ่งวันได้ขนาดนี้ผมถือว่า ค่อนข้างเร็วครับและเดี๋ยว วันอาทิตย์หน้าผมจะมาทำเพิ่มให้ครับก็เท่ากับว่า ผลงานของผมอาจจะใช้เวลาสองวันในส่วนของการจัด แผ่น ปูน กับจัดสวนหย่อมโดยการปูหินนะฮะก็ อย่างที่บอกไว้ถ้าพี่บุ๋มโอเคแล้วนะฮะว่าจัดได้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาปรับพื้นของพื้นนั่นแผ่นปูนนี่ให้เรียบอ่ามันจะได้สวยงามขึ้นแถมน้อย อ่า แต่ถ้ายังผมเพิ่งใจเตี้ยจะสามารถปรับแต่งได้เขาก็สามารถขยับเขยื้อนได้ครับผม อ่า โอเคครับ โปรเจกต์นี้ก็ตามใจ ผู้ใจตังแล้วครับนี่ อยากได้แบบไหนเราจัดคือได้ ก็ สำหรับ ครับผม
ภาคนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวกลับพักละ
เราถึงห้าโมงแล้ว
ครับ <laughs> นี่ครับกระปอบพี่บุ๋มนะครับนี่ วันนี้มาแอลมาดูมาใจตัวนะ <laughs> อาจารย์บุญถือปัญจขันธ์นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ ต้องพักก่อนละฮะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาทำต่อนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจในการทำงานกันตัวนะฮะในโปรเจกต์การดูแลสวนและก็ตกแต่งสวนหย่อม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ